ต่อมาการมาอยู่สัมมาของหนู ย่อไว้ในฐานที่เข้าใจสัมมาสิกขาการมาอยู่สัมมาของหนูก็หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนได้ค่ะ ก็ได้พัฒนาทักษะการทำงาน ฝึกการถือศีลห้าค่ะ ทำงานได้ดีขึ้น และเป็นงานมากขึ้น ส่วนข้อเสียของหนูคือการต้องมาฟังผู้ใหญ่บน <laughs> ข้อเสียของหนู ต้องมาฟังผู้ใหญ่บนจู้จี้เกินไป เลยเกิดอารมณ์โมโหค่ะ ข้อเสียก็คือโมโห หนูจะพยายามพยายามปรับปรับปรุง นี่เด็กมสอง โรงเรียนของเราเนี่ยโรงเรียนสมาสิกขานี่เป็นโรงเรียนที่ เด็กข้างนอกไม่ได้เรียนรู้อย่างเนี้ยไม่ต้องอะไรเราเอามากเอาแต่แค่ว่า มีผัสสะเด็กข้างนอกเขาจะพูดแล้วผัสสะเขาจะรู้เรื่องก็คืออะไร ผัสสะเขาบอกอะไร ไปผัดมาทำไมอะสะ ผัสสะก็ต้องผัดบ่อน้ำด้วยสิ เนื้อผัดสะผัดบ่อน้ำไปผัดทำไมผัสสะเออเนาะ เขาจะไม่รู้หรอกแม้แต่แค่คำว่าผัสสะนี่ก็พูดไม่ถูกแต่เด็กพวกเรานี่เป็นภาษาธรรมะมีอะไรแต่เยอะแล้วก็รู้ความหมายรู้อะไรอะไรไปในตัวอย่างน้อยก็ซึมซับ ซึมซับได้รับความรู้ได้รับธรรมะ โดยบัญญัติก็ตามที่จริงแล้วไม่ได้แต่บัญญัติหรอกเด็กของเราจะได้สภาวะ เพราะอยู่ในนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติธรรมการอยู่กับสังคมสิ่งแวดล้อมดีทั้งหมดมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีทั้งหมดนี่การอยู่เท่านั้นแหละคือการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้ว การไปอยู่นอกหมู่ชนที่ มีบวรจริงๆมีบ้านวัดโรงเรียน นะมี โดยเฉพาะมีฆราวาสด้วยกันนี่เป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งนั้นเลยเนี่ย คิดดูดีๆสิ แล้วทั้งทุกวันนะ อยู่ก็เป็นปกตินะทุกวันตื่นเช้าจนนอนจนทุกวันนะตลอดเวลา แล้วมันได้ฝึก ฝึกฝนอบรมตลอดเวลาใช่ไหมพวกเรานี่มัน ซึ่งมันเป็นกำไรชีวิตที่ไปคิดดีๆเถอะ สถานที่นี้เป็นสถานที่สปายะ ครบ คือสถานที่จัดไว้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และมีบุคคล มีคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมตั้งแต่พระอรหันต์ไปเลย ที่อยู่เนี่ยสอนทั้งพระอรหันต์อนิอนาคามีสกิทาโสดาและแม้แต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ ทั้งนั้นเลย บุคคลแล้วก็มีอาหารอาหารคือเครื่องอาศัยต่างๆทั้งตั้งแต่อาหารกวลิงกลาหาร กวลิงกลาหารก็คือสิ่งที่กินเข้าไปเป็นอาหารคือคำข้าว เลี้ยงขันโดยตรงนี่เรียกว่า อาหารอันหนึ่งเรียกว่ากวลิงกลาหาร อาหารในที่สองคือมีผัสสะผัสสะนี่ก็เป็นเครื่องอาศัยเป็นอาหารที่จะ ได้รับการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีผัสสะหรือไม่มีสัมผัส ไม่มีการกระทบสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายข้างนอกเนี่ย ด้วยแล้วก็ใจ ก็รับต่อเนื่องกัน ไม่มีการสัมผัสหรือไม่มีการผัสสะเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติธรรมของพุทธเลยนะ เพราะฉะนั้นพวกที่ไปนั่งหลับตาปฏิบัติธรรมนี่โมฆะของศาสนาพุทธ อาตมาพูดอย่างไม่เกรงใจอย่างตีทิ้งเลย ไม่อนุโลมแล้วเพราะว่าพระเจ้าต้องอนุโลมเพราะว่าท่านเองท่านเพิ่งสร้างศาสนาใหม่ๆแล้ว คนทั้งหลายหลงผิดเหมือนอย่างกับทุกวันนี้ที่หลงผิดว่าปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งหลับตา ยุคพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วก็ท่านเหมือนกันหลงผิดไปนั่งหลับตากันปฏิบัติธรรมเต็มป่า ออกป่าด้วย แล้วศาสนาพุทธไม่ต้องออกป่า ไม่ต้องออกป่า นะ มีมรรคองค์แปดมีการทำงานสมาชีวะสมากัมมันตะสมาวาจาสมาสังกัปปะ แล้วก็ปฏิบัตินี่แหละองค์ทั้งสี่นี่แหละ ทั้งอาชีพ กัมมันตะ ทั้งพูดจาทั้งคิด ไปด้วยเลย พร้อมกับมีสติสัมปชัญญะวายามะ แล้วก็มีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน ปฏิบัติให้ได้ ให้เกิดการรู้กิเลสและก็ทำให้กิเลสลด โดยไม่ใช่หลับตากดข่ม เรียนรู้กิเลส แล้วก็เห็นกิเลสให้ได้ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นตัวเหตุแห่งทุกข์ อย่ามาอยู่รอหน้าเราเป็นนันขาดเราจะต้องเองอย่ามาอยู่รอหน้าข้าไป กิเลส เองเป็นตัวเหตุแห่งทุกข์นะเองไม่เที่ยงเลยยังมาทำตอหลดตอแหล ทำเป็นตัวเองไม่มีตัวตนจริงด้วยที่แท้จริงตัวเองนั่นแหละไปมีตัวตน ตัวเองนั่นแหละโง่ไม่มีตัวตน อ่า ก็ต้องรู้ตัวนี้ตัวที่มันหลอกเราเป็นผีมันมีตัวตนแต่ผีหลอกเราเราเองเป็นผีหลอกเราเองจิตเราเองเป็นผีหลอกเราเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้จักผีจักมารและก็รู้มีปัญญาขจัดตัวนี้ออกไปได้ นี่แหละศาสนาพุทธมีอยู่เท่านี้